สวัสดีครับ หลังจากเรามีการติดตั้งอุปกรณ์ลดฝุ่นภายในห้องปลอดฝุ่นแล้ว วันนี้เรามาดูวิธีการในการทดสอบประสิทธิภาพของห้องปลอดฝุ่นกันครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการ ทดสอบประสิทธิภาพของห้องปลอดฝุ่นนั้นมีอยู่ด้วยกันแค่สองส่วนครับ ส่วนที่หนึ่งก็คืออุปกรณ์ในการสร้างฝุ่นหรือสร้างควันขึ้นมา และอุปกรณ์ส่วนที่สองก็คืออุปกรณ์ในการตรวจวัดความเข้มข้นของฝุ่นภายในห้องสำหรับขั้นตอนในการตรวจวัดประสิทธิภาพของการลดฝุ่นของห้องปลอดฝุ่นนั้น วิธีการก็คือเราใช้เครื่องสร้างฝุ่นเนี่ยครับ สร้างฝุ่นขึ้นมาเป็นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ความเข้มข้นสูงๆประมาณสัก สองพัน ถึง สามพัน ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แล้วเสร็จแล้วเราก็มีการตรวจวัดความเข้มข้นของฝุ่นละอองที่อยู่ภายในห้องอย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้นเราก็มีการเปิดอุปกรณ์ในการลดฝุ่น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเติมอากาศหรือเครื่องฟอกอากาศ อุปกรณ์ในการลดฝุ่นนี้ก็จะช่วยลดฝุ่นละอองภายในห้อง เปรียบเทียบกับตอนที่ยังไม่มีการเปิดเครื่องนะครับ เราจะเห็นว่าฝุ่นเนี่ยมีการลดลงตามระยะเวลาอย่างต่อเนื่อง เมื่อเราทำการตรวจวัดความเข้มข้นของฝุ่นละอองตลอดระยะเวลาที่เราเปิดเครื่องลดฝุ่นละออง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเติมอากาศหรือเครื่องฟอกอากาศ เราสามารถที่จะดูได้ว่าเมื่อเราเปิดเครื่องฟอกอากาศแล้ว หรือเครื่องเติมอากาศแล้ว ฝุ่นเนี่ยจะลดลงได้เร็วกว่าการที่เราไม่ได้เปิดเครื่องฟอกอากาศหรือเครื่องเติมอากาศ เพราะฉะนั้นเราสามารถไปประเมินได้ว่าประสิทธิภาพของห้องปลอดฝุ่นนี้สามารถลดฝุ่นได้จริงหรือไม่ครับ